ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
จะไปซื้อลอตเตอรี่หกร้อยล้านต้องเป็นของเรา
ย่า วันนี้เราจะไปที่ Eminonu อ่ะฮะนั่งเรือไปกับพี่วัน อืม เพื่อที่จะไปซื้อลอตเตอรี่ เพราะว่าใกล้จะสิ้นปีแล้ว เราก็ต้องซื้อลอตเตอรี่เพื่อจะถูกรางวัลเท่าไหร่แล้ว
หกร้อยล้าน
หกร้อยล้านตุรกีลีราจ้า
ขอล้านหนึ่งนะ
ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนั่นสิฉันนั่นสิ
หนูขอล้านหนึ่งอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
เออ นี่ไง มีมีหลักฐานแล้วไง ถ้าถูกหกร้อยล้านเนี่ยพี่วันรางวัลพี่วันขอล้านหนึ่งถ้าเกิดพี่วันถูกหกร้อยล้านหกร้อยล้าน
ขอล้านหนึ่ง กูไม่ให้ค่ะ
วันนี้วันนี้อากาศเออโอเคอยู่ ตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวอย่างจริงจังแล้ว เอาดีๆ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานมาก เออ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปนั่งเรือข้ามไปฝั่งโน้นไปซื้อลอตเตอรี่ แล้วเราก็ไปกินชาไข่มุก
ไข่มุก
<laughs> เราไม่ได้ไปกินชาไข่มุกนานแล้วนานมากเออแล้วเวลาที่เราออกมาตอนนี้ก็คือเป็นเวลาคนทำงาน <laughs> คนเยอะจังเวอร์อืมโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราไปขึ้นเรือกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งอุสกุดานะคะ อืมวันนี้ถือว่าอากาศอากาศดีอยู่ เดี๋ยวเขาบอกว่าตอนบ่ายๆฝนจะตก แต่ไม่รู้ตกจริงเปล่า
นี่ไงเราเราขึ้นนี่
เออ ไป นี่เราไปวีโนโนเก้าโมงสี่สิบพี่วัน
เรารอใช่ปะ
เออ อ่า ไปนั่งรอ ตรงนี้ทางออก
อยากเป็นเจ้าของท่าเรือว่ะ
<laughs> เออ เลิศเหรอ
อาการหนัก
เห็นเรืออยากเป็นเจ้าของท่าเรือ
ว่าทำไมคนรีบกันวะ
อันนี้ดูไว้นะคะ เผื่อเป็นเจ้าของท่าเรือในอนาคต ที่ตุรกี
นั่งล่างนะ
เออ
เหมือนมันโยก
นั่งหันไปทางไหน หันทางนี้นะคะ
ไหนวะ
เนี่ย
ฝั่งนั้นไม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เหรอ
ฝั่งฝั่งนี้ ฝั่งที่เขานั่งกันนะ
ฝั่งนี้เหรอ
เขารำคาญเราแล้ว
อืม
สีเขียวเหมือนกัน
เออ ถ้าใครไม่มีรูปโปรไฟล์กูเลยเอาประมาณนี้
แล้วไงต่อ
ไป
สิบใบเนี่ย
รอรอดูหน้าตาเศรษฐีคนใหม่
นี่ดูไว้นะครับ
เศรษฐีคนใหม่รอดูฉัน
ตั้งนานตั้งนานไม่เวียนเหรอ นี่เดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปฝั่ง เสียวลื่นแล้วเนี่ย ร้านไหนวะ
เนี่ย
โอ้โห
ร้านยังไม่เปิด เอาเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
คนมาต่อคิว คนเริ่มมาต่อคิวแล้วพี่วัน มีอยู่ร้านเดียวเหรอ เหรอ เออ อ๋อโอเค นี่เรามาซื้อร้านนี้กันนะคะ ซื้อในร้านใช่ปะ
Kredi kartı da geçerli, şans varsa burada da var. Buyurun.
มันเหมือนกันใช่ปะพี่วัน
มันเหมือนกันแหละ
ใครจะเป็นเศรษฐี
ไม่รู้แหละกูขอร้านหนึ่ง
อุ้ยไปตรงนี้ก็ได้พี่วัน
อืม
อ่ะ
อืม
ร้าน
อ้าว
แคนเทป
<laughs>
โฟโต้ปะ
พอต่อ
พี่วันถ่ายใกล้ๆเลย
อ่ะใกล้ๆเหรอ
มาซูมเลยเออ
อ่ะอ่ะ
This quarter.
สอง สาม สี่ อาบี
Abi o Turkish abi.
อ่ะ
This abi, this abla.
<laughs>
This kardeş. Where are from? China.
Thailand.
Thailand.
I will อ่ะอาบีอ่ะ
Oo.
I want this one. I I want keep
Normal.
อ่าโอเค thank you โทรยาซื้อ
Good luck. Oo. Sen daha iyisin maşallah.
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เน่เดี๋ยวเราให้พี่อันหนึ่ง เอ็มซื้อทั้งหมดสี่ใบ ซื้อสี่ใบนะคะ นี่ ใบละร้อยห้าสิบ หกร้อยล้าน ต้องเป็นของเรา โอเค จบภารกิจนะคะในการซื้อ
เอาหกร้อยล้านมาให้ฉันนะ
มาดามตบ เศรษฐีวัน พี่วันซื้อ
เธอรอดูฉันได้เลยเธอรอดูฉันได้เลยรอฉันได้เลยฉันซื้อฉันจะ
พี่วันซื้อสิบใบอ่ะ
ฉันจะถูกรางวัลหกร้อยล้าน ฉันก็คอยแจกเงินเด็ก
เออ รอเลยครับ
ๆสายก็คนเยอะ
เออแต่ก็มาเช้าก็ดีแล้วเหมือนกันเพราะว่า
เพราะว่ามาช้าดีแล้วเนี่ยเอง
ถ้าเกิดมาสายแล้วหุยคนซื้อลอตเตอรี่เยอะฉ่ำอยู่นะ
เยอะค่ะเห็นไหมลุงแก่ๆที่มากูว่าเขามาทำอะไรมาซื้อลอตเตอรี่กูก็ว่าเขานั่งเรือมาทำอะไร
นั่งเรือ นั่งเรือมาพร้อมกัน
เขามาซื้อลอตเตอรี่ค่ะ
นั่งเรือมาพร้อมกันไปซื้อลอตเตอรี่
เออ มาซื้อลอตเตอรี่
เออเขาเห็นเราแล้วเขาหัวเราะเนาะที่ว่าเราไปซื้อลอตเตอรี่เราเป็นต่างชาติ
งง เอ อ ลอตเตอรี่ ซื้อต้องซื้อซื้อกี่ใบไม่รู้เห็นเขาซื้อลอตเตอรี่
เออ นี่เดี๋ยวเราไปไหนกันต่ออ๋อร้านนี้ก็มีนี่ แต่ร้านนั้นใหญ่กว่า
มันไม่เหมือนกัน อันนั้นอันร้านนั้นมันจะเป็นร้านคนที่ถูกรางวัลอ่ะเขาเคยถูกที่ร้านนั้นเออ
อ๋ออ่ะนั่นไงอาซี เออคนถูกร้านนั้นเยอะ
ใช่ เรากินกาแฟกันไหมแก้วเลย
เอาเด
ร้านไหนดี รถรถ
ไป
เขาให้มึงเอากลับบ้านอ่ะ
ไม่เอา อากาโนค่ะ โอ้ย
แต่กูไปผมตั้งแต่แรกแล้ว เอฟ ซี กูทำยังไงเนี่ย
เอฟ ซี
อุ้ยตายแล้วว่าเหมือนป้าเหมือนฟิล์มมากเลยอ่ะ
เอฟซี เอฟ ซี จำได้ปะเนี่ย
อุ้ยตายแล้ว มันดูมันทำร้ายฉันมันให้ฉันก้าวผมหน้าฉันก็ใหญ่แล้วมันก็บอกว่าใช่พี่วันก้าวผมแล้วเหมือนป้ามากเลยมันน่าเกลียดมาก ที่จะตบมัน
เอ้ยเดี๋ยวไปดูช็อกโกแลตร้านนี้ซัมโบ
อืม ฉันเกลียดเธอ
คนเยอะอยู่นะ
เออนี่เอง
พี่ <laughs> เดี๋ยวพี่วันจะมาเข้าไปซื้อช็อกโกแลตร้านนี้
ไม่ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มาก
เออสองร้อยยี่สิบ
เออพี่ซื้ออันนึงซื้อไปฝากลูกสาว
แล้วให้กูหารได้ปะเนี่ย
กูหาแม่มันจะให้กินเปล่าวะ มันต่างกันยังไงอ่ะสีเขียวกับสีอันเนี้ยเอมมึงลองอ่านดิ เผื่อมึงจะเข้าใจ คืออันนี้ผสมไม่ผสมเหรอ ดูจากรูปมันก็เหมือนกันอ่ะ
อัน สุด มีนมอ๋ออันนี้เป็นนมแล้วอันนี้มันเป็นแบบช็อกโกแลตไอ้นี่กว่าเออ
dark
bitter bitter
มันก็เอาแบบนี้ดีกว่าให้เอลีบอะ
อ่าฮะ เอลิฟต้องมีนม
ใช่ใช่
ร้านนี้อร่อยใช่ปะพี่วันเคยกินแล้วใช่ปะ หุยมันหนักอยู่นะสาว
แบบนี้เป็นช็อกโกแลตอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้โหหรูหรามาก
เฮ้ยเดี๋ยวเราซื้อให้ปีใหม่ดีว่ะ
ได้อยู่
มึงก็เดินนะ
ปีหน้ามาซื้ออีกเหรอ
อุ้ยอีดอกไม่เอากูไม่พามึงมาหรอกเกลียดดูไอ้เหี้ย
ตอนนี้เราก็ซื้อ
มึงไม่ต้องไปไหนเลยนะมึงอยู่บ้านนอนไปนะไอ้เหี้ยกูเกลียดดูอ่ะ ถ้ามึงท้องต้องชวนกูไปไหนนะกูขอร้อง
พี่หรือหนู
กูเนี่ยแหละ ไปฟิเลฟิเล
เออ
เที่ยวแถวบ้าน
เออ ตอนนี้เราก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่คงไม่ได้ไปกินชานมไข่มุกเพราะเมื่อกี้ไปนั่งกินกาแฟมา
มันเปิดเที่ยง
แล้วก็ เออใช่ นี่ก็จะกลับแล้ว แล้วไปซื้ออะไรมาคะ
ช็อกโกแลตแล้วก็อะไรไม่รู้
ช็อกโกแลตแล้วก็ของ เออ โอโอเคเดี๋ยวเราจะนั่งเรือกลับนะคะไปฝั่งอุสกุดาเหมือนเดิม
เอ็มก็บอกเลยว่าฝั่งนู้นก็ไปทักซิมแล้วน่ะ
ไหนฝั่งนู้นไปไหน
ฝั่งนู้นก็ทักซิมแล้วนะนั่นน่ะ
อ่ะข้ามฝั่งไปเห็นกาลาต้าแล้วน่ะ
เออ
เออ มา โนฝั่งนู้น <laughs> ใส่น้องอุ๋งบุ๋งมาด้วยนะวันเนี้ย พี่วันไง เอาน้องอุ๋งมาไงวันเนี้ย
เท้าคู่เก่ง อยู่คู่เดียว
เอ็มอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกคนดูเยอะเพราะว่าในคลิปเอ็มก็มีอยู่หลายอยู่ ฝั่งนี้ อ่ะพี่วันลงนี้
ไม่ใช่
ลงนี้ขึ้นเรื่องนี้ก็ได้
ไม่เอา
มา ไม่เดินฝั่งนี้เอง แล้วไปท่านู้นเหมือนเดิม คนเริ่มเยอะแล้วเนาะ
อืม คือลูกมึงอ่ะ
<laughs> ฉันลูกไอ้ คนเยอะชิบหาย
เออดีนะถ้ามาเช้าอ่ะ งงว่ะ
นี่ฝั่งนี้ได้มีสองท่า
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
ฝั่งนี้จะเป็นปลาไงเออถ้าเราลงฝั่งนู้นใช่ป่ะ
เออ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  เออเออเออ
เออ เกาลัด
อีฟัง คันคอที่หาย ไอแดงๆวะเอม
ผักดอง
จริงกับอะไรอ่ะ
กินกับปลาไง
Welcome, you want fish bread?
อ๋อ thank you
บายบาย
ไม่ใส่กับอะไรวะ
ฮะผักดองไง กินกับแซนด์วิชปลาไง
อ๋อที่มันกินตรงเนี้ยเหรอ
เออ ไปทัวร์ไหมทัวร์บอสฟอรัส
ไม่
เดินเดินชวนไปใช่
อย่า
<laughs> ขอร้อง
ไม่ไหวแก่แล้ว
เออ
นี่เราจะถอยได้นี่หว่า ถ่ายแก
โอ้ยไปคนเดียวเหรอ
ไม่ไป อุ้ยมีเวลา
อ๋อพอไปถึงก็เอ็มมาช่วยกูหน่อย ปะ เขาไม่เปิดประตูให้ปะ รอก่อน เอาเคียง
ห้าแล้วไงเอเชียเอเชียฟู้ดเราอ่ะ
เออ อืม
หยอกเมาเรือมีโทรศัพท์ก็จะได้
คันเล็กมั้ง ลำเล็ก
เหี้ยขนาดนั้นนะ
เมาปะ คนแก่เมาเรือ
ของแพ้ช่วยได้ค่ะ
ผมถ่ายทุกที่ปะ
ของแพ้ช่วยด้วย
เอาใหม่ดิ
ถ้าฉันถูกหกร้อยล้านจะมาซื้อท่าเรืออุสกุดา ให้มันจบจบไป
นายหญิงท่าเรือ
เออให้เรียกฉันว่านายท่าเรือ <laughs>
ไปเป็นเมียไปเป็นเมียนายกอะ
เออให้มันรู้เรื่องไปเลย
เออ โอ เค
เหนื่อยว่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เอ็มไปกับพี่วัน
เหนื่อยว่ะบอกตรงครั้งหน้ากูไม่มากับมึงละ
เหนื่อย
พูดจริง
ไม่จริงไม่จริง
รำคาญ
ไม่จริง ปลอม
รำคา
เออ
ญ
นี่ก็ผมเปิดเดี๋ยวนะ
อุ้ยน่าเจอ
เออ โอเค ทุกคน วันนี้เอ็มต้อง ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า เดี๋ยวมาดูว่าเอ็มกับพี่วันจะไปไหน ก็เนี่ยแหละ ว่างแล้ว <laughs> ว่างแล้วก็จะถ่ายคลิปมาบ่อยๆ
มึงจริงมึงไม่น่าว่างนะมึงควรกลับไปทำงานค่ะจริง ไปทำงานเถอะขอร้อง
<laughs> ไม่ได้ทำ เออ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แดดดีจัง
เออแดดดีเว้ย